อุไรวรรณอยู่ชานะคะ หรือหลายๆคนเรียกว่าอาจารย์พี่อุค่ะ ประสบการณ์ในด้านของการทำงานนะคะทำงานกับเครือ SCG มากว่า 19 ปีค่ะ ก็จะแบ่งเป็นนะคะ 9 ปีแรกค่ะ เป็น Line Manager ค่ะ นั่นคือดูแลงานเรื่องการบริหารคุณภาพ หรือการส่งเสริมการผลิตนั่นเองค่ะ 10 ปีหลังนะคะ ก็แบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ ในส่วนแรกเนี่ยนะคะ เป็นผู้จัดการค่ะ สรรหาและคัดเลือกพนักงาน ในส่วนที่2นะคะ เป็นผู้จัดการค่ะ พัฒนาพนักงาน ก็คือการหาเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ มาพัฒนาพนักงานของเราค่ะ ให้มีความรู้ความสามารถและศักยภาพที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของประสบการณ์ในการเป็นวิทยากรนะคะ ก็เป็นวิทยากรมายาวนานกว่า 15 ปีค่ะนะคะ ก็เลยสอนให้กับองค์กรต่างๆเนี่ยนะคะ มากกว่า 550 องค์กรค่ะ
Result ค่ะ ได้เป้าหรือได้ไม่เป้าให้เขาเล่ามาค่ะ แล้วเราวิเคราะห์ result มันได้ไหม โดยเฉพาะพวกเซลล์เนี่ยนะคะ มันลื่นอะเวลาสัมภาษณ์ถูกไหมคะนั่นคือต้องไงคะต้องอย่าให้หลุดมือให้ได้นะว่าเนี่ยเราต้องไปเขาวิเคราะห์ให้ได้เลยว่าเฮ้ยแล้วยอดขายเป็นไงเพราะพอยอดเยอะปุ๊บถ้าบอกว่าคุณทำยอดได้ดีปุ๊บเนี่ยถามว่าไอ้คำที่ว่าได้ดีอ่ะ ช่วยอธิบายหน่อยสิว่ามาตรฐานมันที่เท่าไหร่ แล้วคุณทำได้ทำไงโอเคเนี่ยมันบอกว่าดีปุ๊บเนี่ยเขาทำได้เก่งเลยเก่งจะได้รู้ไงแล้วมาตรฐานเนี่ยที่บริษัทที่ทำเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คุณได้ยอดขายเท่าไหร่แล้วคนที่ได้สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะให้เขาอธิบายเยอะๆนะคะเราจะได้มาวิเคราะห์ได้ว่าเขามีฝีมือจริงไหมตามที่เราต้องการหรือเปล่านี่คือการวิเคราะห์งั้นการสัมภาษณ์คือการวิเคราะห์เจาะลึกอะค่ะ
การอะไรคะเนี่ยพัฒนาคนน่ะแต่ไม่ได้จบอะไรมาเลยอย่างเงี้ยเราก็ยังไงคะนึกอยากจะจัดอะไรกูก็จัดของกูละเนี่ยนึกอยากจะทำกูก็ทำของกูมาแล้วเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ตรงไง เพราะงั้นวันนี้เนาะกลับมาใหม่เดี๋ยวจัดเรื่อง SR for SR เลยนะแกโอ้ปวดหัวปวดหัว เอาเงี้ยกลับมาเพราะงั้นเนี่ยคือพวกเราตรงนี้เนี่ยมันเหมือนย้อนยุคไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วเมื่อเข้างานอะ แล้วอยากให้ถามถึงว่าไอ้ทีมของเขาที่เคยที่อยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เขาบริหารจัดการยังไงแต่ถ้าน้อง
ครับ
newcomer มาเลยเพิ่งถอดชุดนิสิตออกมาเลยก็ตอนที่ไหมคะอีตอนทำกิจกรรมมหาลัยถูกป่ะ
โอเค โอเค
เพราะงั้นเนี่ยแล้วก็แต่ว่าที่คำถามเป็นสิ่งที่ดีนะทำเนี่ยจะได้รู้ว่าเขาบริหารทีมอย่างไร
ครับ
ถูกป่ะเพราะงั้นเนี่ยเวลาถามเขาเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเคยเป็นอะไรคะเป็น lead โจ๊กเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยแล้ว lead ทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ่า
น่าถามเนี่ยแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างไหมเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างถูกป่ะไม่ต้องไหมนะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างแล้วทำยังไงอ่ะ
ครับ